ใน
ใน
อย่าบังสิ ใน
ใน
เออ ชี้ให้มันถูก ใน
ใน
ตะ
ตะ
อะไร ตะกร้า
ตะกร้า
มี
มี
มะ
มะ
ระ
ระ
ในตะกร้ามีมะระ นอไอใน
ใน
กรออะกระ
กรออะกระ
ทออิทิ
ทออิทิ
เอ้ย ทะนี่หว่า ในกระทะ
ในกระทะ
ในกระทะมีกะทิ
มีกระทะมีกะทิ
ในกระทะมีกะทิ
ในกระทะมีกะทิ
ในกะลามีกะปิ
ในกะลา
ในกะลามีกะปิ ดอกมะลิมีในขัน ในตะกร้ามีมะระ ในกระทะ บังเลยนั่น ชี้แบบบังๆ เลยนั่น ในกระทะมีกะทิ ชี้ข้างล่างลูก ชี้ แต่ต้องชี้ลูก อย่าชี้บังตัวเองสิ ชี้บังตัวเอง ในกระทะมีกะทิ ในกะ นี่สีแดงๆ นี่ ในกะลามีกะปิ ดอก อย่าบัง อย่าบัง ดอก
ก
มะ
มะ
ลิ
ลิ
มี
มี
ใน
ใน
ขัน
ขัน
ดอก พูดคำว่าดอกสิลูก เอามองกล้อง ดอก
กอก
ดอเด็ก ดอเด็ก
ดอเด็ก ดอเด็ก
เออ ดอก
เออ
ดอก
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 โอเค ดอกมะลิ
ดอกมะลิ
เก่งมากค่ะ